ถ้าดูจากลายแทงนี้หุบเขาข้างหน้าก็น่าจะเป็นที่ตัวของนครร้างจุดหมายของพวกเราแต่ทำไมไม่เห็นมีซากสิ่งก่อสร้าง ให้เห็นเลยว่ามันเคยเป็นเมืองใหญ่มาก่อนมองไปทางงอไหนก็มีแต่ป่ากับป่าเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์ที่เราอ่านลายแทงผิดไปเรื่องนั้นเป็นไปไม่ได้แน่เพราะดูจากตำแหน่งและจำนวนภูเขาในลายแทงกับที่นี่ก็ตรงกันทุกอย่างหรือพรานว่ายังไงเรามาถูกทางแล้วล่ะแต่ที่เราไม่เห็นเมืองร้างเป็นเพราะอาถรรพ์ของป่าต่างหากถ้าอย่างนั้นเราจะพบนครร้างได้ยังไงละพรานได้สิไว้เป็นหน้าที่ของผมเองกล่าวจบพรานเท่าโชคพนมมือปัก หากขมุบขมิบเหมือนกำลังบริกรรมคาถาอะไรบางอย่างโอมไปกันเธอเดินตามผมมาผมจะพาพวกคุณเข้าไปในเมืองร้างเองแต่พวกคุณอย่าหันมองกลับหลังล่ะให้มองไปข้างหน้าอย่างเดียวทุกคนปฏิบัติตามคำบอกของพรานเท่าโชคอย่างเคร่งครัดทุกคนเดินตามพรานเท่าไปโดยไม่หันกลับมามองข้างหลังเลยไม่นานนักทั้งหมดก็พบทางเข้านครร้างนั่นไงพบแล้วซุ้มประตูเข้าเมืองใช่จริงๆด้วยสิรีบเขาไปกันเถอะเดี๋ยวครับทุกคนอย่าเพิ่งรีบร้อนเข้าไปผมรู้สึกแปลกๆมีอะไรหรือลุงพรานผมสัมผัสถึง พลังลึกลับอะไรบางอย่างและพลังอำนาจของมันก็มากเหลือเกิน เอาง่ายๆพวกคุณลองดูไปรอบๆสิพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยเช่นนกกระรอกกระแตป่าแถวนี้ไม่เห็นมีสักตัวซึ่งมันผิดวิสัยป่าทุกคนกวาดตาไปรอบๆตัวจึงเห็นด้วยกับคำพูดของพรานเท่าจริงอย่างที่พรานพูดว่าชายหนูไม่มีสักตัวฉันรู้แล้วว่าหารอาจารย์ประวิตรอดที่จะถามความเห็นของพรานเท่าต่อไปไม่ได้แล้วเราจะเอาอย่างไรต่อดีละพรานนี้ก็บ่ายใกล้จะค่ำแล้วผมว่า เราตั้งแคมป์แถวนี้ก่อนเถอะวันนี้อย่าเพิ่งเข้าไปในเมืองร้างเลยพรุ่งนี้เช้าเราค่อยเข้าไปในเมืองร้างดี กว่าเอาตามที่พรานว่าก็แล้วกันในเวลาต่อมาไม่นานนักทั้งหมดก็ตั้งแคมป์เสร็จพรานเท่าหยิบดินขึ้นมาบริกรรมคาถาโปรยไปโดยรอบบริเวณแคมป์ทำอะไรอยู่หรือลุงพรานป้องกันไว้ก่อนนะคุณเพราะผมไม่มั่นในเรื่องความปลอดภัยของเรามันเป็นอะไรหรอที่ลุงพรานคิดว่าจะมาทำร้ายเราผมก็บอกคุณไม่ได้ว่ามันคืออะไรรู้เพียงแต่ว่าอำนาจของมันที่ผมสัมผัสได้นั้นมันน่ากลัวมากคืนนั้นทุกคนหลับไหลเพราะความเหนื่อยล้าจากการเดินทางมีเพียงพรานเท่าโชคเท่านั้นที่ไม่ยอมเข้าเต็นท์นอนเหมือนคนอื่น พรานเท่าอยู่ยามจนค่อนค้างคืนกระทั่งแกแน่ใจแล้วว่าคืนนี้คงไม่มีเหตุร้ายอะไรแกจึงเข้าเต็นท์นอนคงไม่มีอะไรแล้วเข้าเต็นท์นอนเอาแรงดีกว่าเราแต่เหตุการณ์มันไม่ได้เป็นตามที่พรานเท่าคาดการไว้มีหญิงสาวรายหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เธอเดินตรงมายังแคมป์ที่พักของกลุ่มของคนที่หลับสนิทดวงตาเธอแดงกล่ำมุมปากแฝงด้วยรอยยิ้มลึกลับน่ากลัวเธอหยุดเดินอยู่ที่พรานเท่าโชคโปรยดินเสกอาคมไว้คุณชัยออกมาหาฉันหน่อยออกมาออกมาเสียงเรียกของเธอทำให้ชัยที่หลับอยู่ต้องลุกขึ้นมาเดินออกจากเต็นท์นอนเหมือนคนและเมื่อคุณเรียกผมออกมาทำไม่มีอะไรกับผมหรอไม่ต้องถามไม่ต้องสงสัยเดินตามฉันมาฮิฮิชัยเดินตามเธอไปอย่างว่านอนสอนง่ายท่าทางของชัยเหมือนถูกหญิงสาวควบคุมไว้อย่างสิ้นเชิงแต่แล้ว ก็มีเสียงหนึ่งตะโกนเรียกทำให้เขาได้สติขึ้นมาชัยหยุดหยุดอยู่ต่อ โรงนั้นอย่าขยับอาจารย์ประวิตรนั้นเองที่ตื่นมาเห็นพฤติกรรมของชัยเธอรู้ไหมอีกก้าวเดียวไม้ แหลมนั้นเสียบทะลุพุงเธอแน่จริงอย่างที่อาจารย์คมสันบอกไม้ แหลมอยู่ห่างจากท้องของอเนกไม่ถึงนิ้วนี้มันอะไรกันแล้วเธอคนนั้นหายไปไหน นี่เธอจะฆ่าตัวตายหรือไงชัยเปล่านะครับอาจารย์ผมจำได้ลางๆว่าเดินตามผู้หญิงคนหนึ่งมาผู้หญิงที่ไหนกันฉันไม่เห็นเลยพรานเฒ่าโชคตื่นขึ้นมาพอดีเกิดเรื่องขึ้นมาจนได้นับว่าโชคดีที่คุณชัยรอดมาได้นี่ก็ฟ้าสางแล้วรีบเก็บข้าวของเธอเช้านี้เราต้องเข้าไปในเมืองตอนกลางวันอำนาจอาถรรพ์ของที่นี่มันอ่อนลงผมพอรับมือได้ทั้งหมดเก็บข้าวของกินข้าวปลาเสร็จก็เช้าพอดีพรานเฒ่าโชคนำทุกคนเข้าเมืองร้างทันทีพวกคุณระวังตัวกันหน่อย ถ้าดูจากลายแทงนี่แล้วตำแหน่งที่เราอยู่นี่ไม่ห่างจากท้องพระคลังเท่าไหร่เลี้ยวขวาผ่าน ซากมณฑปข้างหน้าก็ถึงแล้วถ้างั้นจะมัวช้าอยู่ทำไมและอาจารย์รีบไปกันเถอะรีบไปกันเถอะพรานที่นี่แหละท้องพระคลังตามที่ลายแทงบอกไว้รีบเข้าไปข้างในกันเถอะทันทีที่ทั้งหมดผ่านธรณีประตูของท้องพระคลังเข้ามาท้องฟ้าก็เกิดมืดครึ้มลมพัดกันโชกแรงขึ้นโดยกระทันหันเฮ้ยเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อครู่ฟ้ายังสว่างอยู่เลยอาถรรพ์ของเมืองร้างนี่นะสิรีบเข้าไปกันเถอะทุกคนตามผมมาพรานเฒ่าโชคนำทางมาจนถึงห้องโถงใหญ่แล้วทุกคนก็ต้องตะลึงกับภาพที่เห็นมันมีอยู่จริงๆด้วยอะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้น ที่กลางห้องโถงมีแท่นหินแกะสลักวาดลายโบราณฝีมือประณีตแต่ยิ่งไปกว่านั้นบนแท่นหินปรากฏเพชรเม็ดใหญ่ส่องแสงประกายระยิบระยับจับตาเพชรนั่นมูลค่ามันจะสักเท่าไหร่ครับอาจารย์ฉันก็คาดไม่ถูกเหมือนกันแต่ยัดงอไม่ทันที่ทุกคนจะเข้าใกล้เพราะฉะนั้นทั้งหมดก็ต้องผงะถอยหลังออกมาไอ้พวกละโมบวันนี้พวกแกไม่รอดแน่ฮิที่หนีเร็วนะนั่นมันตัวอะไรกันนะช้าเพียงก้าวเดียวหานก็จบชีวิตเสียแล้วพอตั้งหลักได้พรานเฒ่าโชคก็กระหน่ำยิงไม่นับไร้ผลลูกปืนไม่อาจระคายผิวของมันได้เลยของอย่างนั้นทำอะไรข้าไม่ได้หรอกไอ้แก่ฉันยังมีด นี่อีกเยอะเข้ามาเลยนางอสูรกายโอหังนักตายเสียเธอไอ้แก่มาเข้ามาเจอมีดลงอาคมของข้าหน่อย เธอนางอสูรกายรัดร่างของพรานเฒ่าโชคไว้แน่นเช่นเดียวกับพรานเฒ่าที่จ้วงแทงไม่นับเช่นกันอาจารย์ประวิตรเห็นถ้าไม่ดีรีบเข้ามาช่วยเหลือท่อนไม้แหลมที่พอหาได้พุ่งเข้าเสียบที่ดวงตาของนางอสูรกายชัยไปเอาเพชรนั่นมาชัยรีบวิ่งไปเอาเพชรตามคำสั่งของอาจารย์ประวิตรทันทีได้เพชรมาแล้วครับอาจารย์ทันทีที่เพชรถูกยกออกจากแท่นหินมณฑปท้องพระคลังหลังใหญ่ก็เริ่มถล่ม ลุงพรานอาจารย์หนีเร็วที่นี่กำลังจะถล่มแล้ว อาจารย์หนีไปก่อนไม่ต้องห่วงผมหนีเร็วชัยกับอาจารย์ประวิตรหนีรอดออกมาได้อย่างหงุดหงิดมันถล่มหมดแล้วมณฑปหลังใหญ่พังทลายและทรุดตัวจมหายไปในดินไปสู่ที่ชอบเถอะพรานโชคและในหารฉันจะจดจำนายไว้ตลอดไป แต่เมื่อชัยหยิบเพชรออกมาจากกระเป๋าสะพายทำไมมันกลายเป็นหิน เป็นไปได้ไงช่างเถอะชัยมันเป็นสมบัติของที่นี่ไม่มีใครเอาเพชรนั่นไปจากที่นี่ได้หรอกกลับบ้านกันเถอะชัยครับจารย์